สาม เรื่องที่ต้องรู้ก่อนซื้อทอง การซื้อทองนะคะมีหลากหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นซื้อทองเพื่อเก็งกำไรหรือว่าซื้อเพื่อสะสม เพราะฉะนั้นค่ะเราจะต้องรู้ สาม ข้อก่อนที่จะไปซื้อทอง ข้อแรกนะคะ เราต้องรู้ก่อนว่าเราจะซื้อทองไปเพื่ออะไร ถ้าซื้อเพื่อสวมใส่แบบความสวยงามอะไรแบบนี้เราก็สามารถนี่เลยค่ะ ซื้อทองรูปพรรณใส่ได้เลย แต่ว่าถ้าเพื่อนๆอยากจะซื้อเพื่อความแบบสะสมอะไรอย่างนี้นะคะ แนะนำว่าให้เป็นนี่เลยค่ะ เป็นทองคำแท่งนะคะ และถ้าจะให้ดีนะคะ คือซื้อตั้งแต่ ห้า บาทขึ้นไปค่ะ เราก็จะไม่เสียค่ากำเหน็จนั่นเองค่ะ ข้อสองนะคะ ทองมี สอง แบบค่ะ มีแบบ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ กับ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งถ้าจะต้องไปซื้อนะคะ ก็ต้องแนะนำว่าต้องศึกษาให้ดีค่ะ เพราะว่าราคาทองเนี่ยมีความแตกต่างกัน และถ้าหากนำไปขายนะคะ บางที่ก็อาจจะโดนกดราคาได้ค่ะ ข้อสามนะคะ แม้ว่าทองคำจะเป็นสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงต่ำ แต่เพื่อนๆก็ต้องศึกษาแล้วก็ติดตามข่าวให้ดีค่ะ ถ้าซื้อแค่ความอยากเนี่ยก็อาจจะทำให้ขาดทุนได้ค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็เป็น สาม ข้อที่ต้องรู้ก่อนซื้อทองค่ะ เพื่อนๆสามารถเข้ามาปรึกษาได้ที่ gcapgold นะคะ gcapgold ซื้อง่ายขายได้ชัวร์